เดี๋ยววันนี้เรามาแกะพัสดุกันนะครับผมว่าเราได้อะไรกันนะ โอ้เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะครับผมพิมพ์ใบมะนาวนะอืม โหเหรียญเขาก็ใช้มาเยอะเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวเราโทรคุยกับเจ้าของกัน
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับผมแกะพัสดุแล้วครับพี่โทษทีที่ล่าช้านิดนึงช่วงสงกรานต์งานมันเยอะหน่อย
ครับ
เอ่อเอาเท่าไหร่อะครับองค์เนี้ย
หมื่นเจ็ดได้ไหมครับ
โอ้หมื่นเจ็ดไม่ไม่รอดเลยพี่
พี่ให้ได้เท่าไหร่
ในราคาจะรุนแรงจัง
เอา ต่อ
แต่
ลองต่อดู
อืมผมว่าอย่างนี้หรอ เออ ใกล้ๆหมื่นเลยเป็นไปได้ไหมอ่ะพระมันเป็นรอยเยอะอ่ะ
อ๋อ หมื่นห้าได้ไหมครับ
อืม ไม่ไม่ไม่ข้ามหมื่นได้ไหมเอาจริงๆเลยพระมันเป็นรอยเยอะจริงๆนะ
อ๋อ หมื่นหนึ่งได้ไหมพี่
หมื่นถ้วนแล้วกันเอา ซื้อกันมาหลายองค์แล้ว
โอเคโอเคยกหมื่นเท่ากันแล้วกัน
ได้ครับยืนยันราคาใน Line นะครับแล้วเดี๋ยวผมส่งที่อยู่ส่งส่งโอนเงินให้เหมือนเดิม นะขอบคุณครับก็เช่าเขาไว้นะครับผมสภาพนี้นะ หนึ่งหมื่นบาทนะครับผมเหรียญเนี่ยเป็นรอยเยอะมากเลยนะองค์นี้นะครับผมถ้าทุกท่านมีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ